มีข่าวมาแจ้งแม่แม่ FC แฟนคลับน้องไรอันนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งนะคะ โพสต์จาก Facebook คุณแม่ไรอันน้องแพทริกนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของน้องไรอันนะคะ ต่อด้วย Facebook ของน้าปลานิภาประดิษฐ์ขำนะคะ คุณคือใครมาตอบนะคะ เริ่มแอดเพื่อน เริ่มส่งข้อความหาหลายๆคน ไม่หลงเชื่อกันนะคะจำไว้ไรอันไม่ทักหาใครนะคะ ดูง่ายๆเฟซของน้อง คนติดตาม 50,000 กว่าค่ะ แจ้งข่าวจากคุณแม่พี่ไรอันและก็น้าปลานิภาประดิษฐ์ขำเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเฟซนี้เป็นของปลอมค่ะ ไม่ใช่ของน้องไรอันนะคะ เฟซของน้องไรอันนะคะ ก็เป็นเฟซที่แอดขึ้นอยู่ประจำนะคะ เวลาโพสต์ข้อความของน้องเนาะก็จะเป็น2อันนี้เลยนะคะที่เป็นของจริงค่ะ ต่อด้วยโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตกันเลยนะคะ อันนี้คือเฟซจริงของน้องนะคะ กดติดตามได้เลยค่ะ เอาความรักมาให้ เอาหัวใจมาฝาก คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับ #ไรอัลกาจบัณฑิต และเฟซนี้ก็เป็นเฟซจริงของน้องไรอันนะคะ กาจบัณฑิตจำปาศิลป์ค่ะ ทั้งสองเฟซนี้ FC แฟนคลับนะคะ กดติดตามน้องได้เลยค่ะ ตามที่น้าปลานะคะ แจ้งไว้ก็คือน้องไรอันนะคะ ไม่เคยทักหาใครนะคะ คนที่ทักไปคือตัวปลอมนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับก็อย่าหลงเชื่อและอย่าโอนตังให้เขานะคะ เพราะนั่นคือมิจฉาชีพค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook คุณแม่พี่ไรอันน้องแพทริก แล้วก็น้าปลานิภาประดิษฐ์ขำไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook น้องไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ